ก็คิดว่าคงจะได้เจอกัน ร่วมงาน ในสกยอีกอย่างน้อยก็หลายปีนะผมกว่าผมจะเกษียณ นะครับก็ขอขอให้เดินทางรับตำแหน่งใหม่แล้วก็มีความเจริญด้วยความสวัสดิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยทั้งผู้ที่จะไปส่งอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ทั้งชีวิตครอบครัวชีวิต ส่วนตัวชีวิตการงานนะครับขอให้รุ่งโรจน์ยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับในเบื้องต้นขอแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ
ครับก็ที่ที่ท่านพูดนะก็เป็นการที่ที่ดีอย่างที่จะใช้ใน ในสถานที่สังกัดใหม่ครับก็เดี๋ยวมีของขวัญที่จะมอบนะให้ท่านผอมอบของขวัญให้ก่อน ว่ามีอย่างไรบ้างเรียนเชิญเรียนเชิญผู้มอบ ครับก็เชิญน้อง รับเลยครับน้องบอมครับรับของขวัญครับ ครับลำดับต่อไปน้องสการตันแก้วครับ ครับน้องมาริกันครับมาลินครับ ก็ยังไม่มายังไม่มายังไม่มาคุณยากรครับ
เออการ์ดเต็มพูดถือแล้วเมื่อกี้
แม่คนเกาหลีเข้าท่าเลยนะครับสจ
จะถ่ายแล้วการ์ดเต็ม
สจตั้งฉายาให้หนุ่มเกาหลี ไปส่งไหมไปส่งมีใครไปส่งน้องเขาบ้าง พิทยาครับน้องพิทยาตันแก้ว ครับสำหรับน้องแตงเดี๋ยวน้องได้รับของขวัญต้อนรับใช่ไหมครับ ครับน้องครับน้องน้องน้องแตงเชิญครับ เอามีดอกเอาดอกไม้เอามอบ เอามีมีมีดอกไม้ช่อน้องแตง คุณคุณไฟซอน อ่า เออเอาที่ระลึกที่ระลึก รุ่นนี้ไปแปะที่หน้าสถานีรถไฟหลงรักด้วยนะครับ ครับอ่าแล้วก็ยินดีต้อนรับน้องที่มาใหม่สองท่านฮะน้อง อ่าที่ย้ายมาวันนี้น้องจันเพ็ญแก้วสวัสดิ์ฮะเชิญเชิญด้านหน้าเวทีฮะ แล้วก็ น้องว่าที่ร้อยตรีสุรพัฒน์เพ่งจันทร์ ครับ เชิญครับ ก็น้องย้ายมาจากจังหวัดยะลาฮะแล้วที่รู้สึกว่าพี่ๆเข้ามาส่งกันเยอะ สงสัยต้องเป็นคนอัธยาศัยดีแน่ ท่านผอเดินทางมาส่งด้วยตัวเอง อ่าแล้วก็ แล้วก็น้องอับดุลรอมานสแต ปฏิบัติการลงละแงะใช่ไหมน้องใหม่สองท่านท่านที่ลงสแตแล้วก็ น้อง สุรพัฒน์เพ่งจันทร์ลงสอบ ดอกไม้นี่ช่อใหญ่ใหญ่ ติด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 ดอกไม้ เดี๋ยวอ่ารุ่นพี่รุ่นพี่ นี่จะเป็นมวยช่องสามด้วย
หมายได้ไม่จะเป็น โหได้มัวมัวไหมเนี่ย
โอ้โห ฝากเนื้อฝากตัวเลย ครับครับ ก็โอเคครับขอบคุณท่านผอมากครับ ครับก็ ก็เดี๋ยวเราขอเชิญตัวแทนรุ่นนะหรือใครอยากจะพูดใครที่มีความรู้สึกอยากจะพูดก็ออกมาพูดได้แต่เอาตัวแทนรุ่นคนก่อน
ค่ะก็ได้เข้ามาทำงานในสกย วันแรกที่มาทำงานก็คือได้รับการต้อนรับจากทั้งสกยจนราธิวาสแล้วก็สกยอรือสอสกยอระแงะอย่างอบอุ่นนะคะ พอวันนี้วันที่จะไปย้ายไปอีกก็ได้รับการส่งท้ายอย่างอบอุ่นเหมือนกัน ก็ความรู้สึกที่ได้ทำงานในสกยนะคะ ทุกคนอยู่กันแบบรักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนพี่น้องค่ะ มีอะไรก็ให้คำแนะนำกันมาตลอดค่ะ ก็ทุกคนก็มีความจำเป็นอะนะคะ ที่ต้องย้ายกันไปเพื่อจะได้กลับไปดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่นะคะ แต่ว่ามีอะไรก็สามารถโทรหาแล้วก็ติดต่อทุกคนได้เสมอค่ะขอบคุณค่ะ
สุภาพสตรีแล้วทีนี้มีสุภาพบุรุษไหม สักคนไหมสักคน สักคนเอาบอมบอมบอมพูดดีกว่า อ่านี่อนาคตผู้อำนวยการกองทุนเลยแหละ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวจะซีเรียสเกินไปนะหัวหน้านะ <laughs> เดี๋ยววันเมื่อวานนี้ผม ได้พูดไปรอบหนึ่งแล้วที่ปาแงะนะครับ คือ นับตั้งแต่วันแรกที่ผมมาถึงนะครับ ความประทับใจวันนั้นยังมีอยู่ ผมมาถึง ไม่ไม่พร้อมไม่พร้อมพร้อมกับผอ.บอกไม่แน่ใจว่าผมจำไม่ได้ว่าวันนั้นผอ.มาก่อนผมหรือ <laughs> นะครับ คือผมถึงขอขอขอกล่าวถึงท่านผอ.ของผมก่อนนะครับอ่าท่านท่านผอ.นี่ผมเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากเพราะว่า มีปัญหามีอะไรนี่ไม่มีระดับผู้บริหารระดับไหนในองค์กรไหนนอกจากกองทุนสวนยางของเราที่จะให้คำปรึกษาลูกน้อง ที่ ซีต่ำๆใช่ไหมฮะ ซี สาม ผม ซี สาม ผอ. ซี ตั้งเท่าไหร่แล้วผมขอคำปรึกษาอะไรท่านให้คำปรึกษาตลอดนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงชี้แนะแนะนำตลอดนะครับ แล้วก็ วันนี้ผู้ช่วยอยู่ไหมครับ <laughs> ท่านผู้ช่วยนะครับ แม้ว่าผู้ช่วยจะเกษียณไปแล้วผู้ช่วยก็ยังบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งผมที่สุราษฎร์ <laughs> นะครับเดี๋ยวขอเชิญด้วยนะครับผู้ช่วย นะครับเป็น ผมถ้าถ้าเป็นรุ่นก็รุ่นรุ่นลุงผมใช่ไหมฮะก็ผมนับถือเป็นเป็นรุ่นลุงนะครับ แล้ว เอ่ออาจารย์อาจารย์ปู่ผมอาจารย์หนอม <laughs> เป็นอาจารย์ปู่นะครับสอนทุกเรื่อง เอ่อลุงซอ ครับเดี๋ยวนี้ ลุงซอผมประทับใจมากตอนนี้ลุงซอนะครับรักษาสุขภาพรักษาอะไรอะไรขึ้นนะครับ เอ่อ พี่พรครับ สวนพี่นี่ผมไม่ได้ดูแลให้แล้ว <laughs> นะ ก็คือยังมีหลายท่านที่ผมยังกล่าวไม่หมดถ้าพูดวันนี้ทั้งวันก็คงไม่จบนะครับแต่ว่าความประทับใจ ที่มีให้ตลอดเวลานะครับ ก็คือถามว่าต้องจากไปแล้ว วันนี้ <laughs> วันที่สิบสี่ต้องจากไปนี่ถามว่ารู้สึกยังไง นะครับ
ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าผมยังได้มาร่วมงานกับนราธิวาสได้ไม่นานนะครับ เขียนไปก็ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ <laughs> นะครับ ยังได้ร่วมงานกันได้ไม่นานก็คิดถึงคิดถึงทุกคนแล้วก็จะหมั่นกลับมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณน้องบอมมากครับ คิดว่าเดี๋ยวว่างๆผมต้องไปปรึกษาท่านผอบ้างเพราะว่าผมชอบปรึกษาถึงตีสามตีสี่เหมือนกัน ถนัดถนัด ครับมีมีใครไหม อ่าคือ น้องใหม่น้องใหม่สักสักนิดไหมสักนิดไหมสักนิดไหมน้องโอเคเห็นพี่ๆเขามาส่งเยอะก็คิดว่าคงจะมีอะไรดีๆอ่า ได้ขอบคุณพี่เขาที่อุตส่าห์มาส่งนะโอเคเชิญเลยน้องเชิญน้อง ท่านผู้อำนวยการจังหวัดยะลาอุตส่าห์มาส่งถึง
ค่ะก็เรียนท่านผู้อำนวยการผู้ช่วยแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกท่านนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่มาส่งในวันนี้นะคะ แล้วก็ ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆชาวสกยจนราธิวาสนะคะ ก็จะทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็สั้นๆแต่ใจความโอเคนะครับโอเคครับเอ่อพี่อยากแนะนำน้องๆสักนิดถ้าย้ายกลับไปแล้วอยากจะย้ายกลับมาทำบันทึกเลยน้องรับรองล้านเปอร์เซ็นต์น้องได้กลับมานราธิวาสแน่ ไม่ทราบว่าพูดในความจริงหรือเปล่าว่าอยากจะย้ายกลับรับรองได้ย้ายกลับมาแน่ ใช่ไหมก็โอเคครับขอบคุณทุกคนครับแล้วก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับครับเชิญน้องๆทุกคนครับ